เย้
มาแล้วตอนนี้นะคะอยู่กับเรากันต่อเลยนะคะ ในช่วงใหม่ล่าสุดของเรากับ Hero Gooroo
อ่
เย
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
า
้
2 คนนี้นะคะ ก็ได้ติดภารกิจอันสำคัญนั่นคือรถติดนั่นเอง
ติดฝนนั่นเอง
<laughs> ติดฝนนั่นเองไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้รู้จักหนึ่งคนเป็นบุคคลที่แบบว่าเป็นท่านเลยได้ไหมที่แบบสำคัญมากเลยนะ
เป็นท่านเลยเหรอ
เพราะว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้
ค่ะ
รู้ลึกรู้จริง รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
นั่นสิอ้าวเฮ้ยตกลงเขาดีไหมเนี่ย
อ่ะ ใช่
ดีดีดีสัปดาห์ที่แล้วเขาพูดถึงนะคะการ comeback ของสาวๆซิสตาค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะเขาจะไม่พูดถึงศิลปินเราบอกแล้วว่าเขารู้ทุกเรื่อง
ค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะเขาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศเกาหลี
อืม
เขาดูมีความรู้อ่ะ
โอ้โห
ดูมีความรู้ไหมจริงๆแล้วมีความรู้ไหม
เขาเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อเขาเหมือนนะ
โอ้ยเขามีชื่อเกาหลีนะจ๊ะ
จริงเหรอเขาชื่ออะไรแนะนำเลยดีกว่าอยากรู้จักแล้ว
คังจังวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาชื่อ
เอาแล้ว
Gooroo Kang Won นั่นเองเย้
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาพูดไทยได้
안녕하세요 โอ Kang Won 입니다 ครับ
อ๋อพูดไทยได้ไหมคะ
เอ่อ กิมจิ
พูดได้นิดหน่อยครับ
พูดได้นิด
พูดได้นิดหน่อย
พูดได้นิดหน่อย
หน่อย
งั้นไม่คุยแล้ว
<laughs> พูดได้พูดได้
วันนี้ Gooroo ของเรานะคะจะมาพูดถึงเรื่องอะไรจ๊ะ
ครับ วันนี้เราจะพา
ชัดเชียว
ทุกคนไปเที่ยวเกาหลีกัน แต่คือเราไม่ได้พาไปแบบว่าเที่ยวธรรมดา เรามีแบบว่าวัฒนธรรมเกาหลีที่คนไทยต้องปรับตัว
ใช่ใช่ใช่คนไทยเนี่ยเวลาไปเที่ยวเกาหลีนะต้อง
ใช่
ไม่รู
ไปช้อป้ปิ้ง
อ่า
ใช่
อืม
นะ
ครับ แต่นี้เราไม่พูดถึงครับ
อืม
เราจะพูดถึงเรื่องที่แบบว่า
<laughs>
ไปแล้วเจอแล้วจะต้องแบบฮะ
อ๋อเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นึกออกปะ
โอเคโอเค
ใช่มันเป็นเรื่อง
อ่าได้
ได้ได้
วัฒนธรรมที่แตกต่าง
ได้ได้ได้
โอเคข้อแรกเลยครับ
มีอะไรบ้าง
ข้อแรกเราเป็น tourist
ฮะ
ก็คืออย่าพึ่งสิ
ยังยังยังโอเคโอเค
คือหมายถึงเราไปถึงเกาหลีเราลงเครื่องใช่ไหมครับเราจะ
ใช่
อ่าฮะ
ต้องกรอกใบ immigration form
อ่
อ่ะ
ถูกไหม
อ่าค่ะ
า
แล้วมันก็จะต้องเขียนว่าสาเหตุที่มาอะไรอย่างเงี้ยให้
อ่ะ
อืม
กรอกไปว่าเป็น tourist จะดีกว่า
จะดีกว่า
อืม
บางคนอาจจะแบบว่าฉันมาเกาหลีฉันจะต้องดูดีอ่ะฉันต้องเป็น businessman อย่างเงี้ย
ศัลยกรรม เออ อ๋อ
อ๋อ
เป็นเรื่องนะฮะเขาจะต้องโดนแบบว่าสัมภาษณ์จากตมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ
จริงเหรอ เป็น tourist ไปอะไรงี้คือจบเรื่องง่ายกว่า
ใช่จบเลยง่ายกว่า
ถ้าบอกว่าเป็นซุป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ตาอะไรเงี้ยได้ไหมคะ
เขา
ซุปไก่สกัดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าถ้าพิมพ์คำว่าซุปตาเขาจะรู้เรื่องไหม
อ๋
อ๋อ
โอ้อ่ะได้ได้
เดี๋ยวมีอีก
อ
ได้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 ต่อ
ได้ได้ได้
ข้อ
ไป
กูรูเยี่ยมมาก
2พอเราออกจากตมปุ๊บ
อ่ะ
เราจะต้องแบบว่าอาจจะต้อง take รถไปที่พัก
ใช่ใช่
ค่ะ
ถูกไหม เรียกว่ายังไงดีอ่ะมันจะมีแท็กซี่3สี
อ่ะอันนี้สังเกตได้ใช่ใช่
อืม
สีดำเป็นสีที่
เรา เราขึ้น
หลีกเลี่ยง
ทำไมอ่ะเราขึ้นสีดำครั้งแรกที่เราไปเกาหลีเราขึ้นสีดำ
อืม ทำไมอะคะ
สีดำที่เกาหลีชื่อเรียกว่าโมบอมครับ
คืออะไรอ่ะ
ค่ะ
โมบอม
หมูบ้องแย่
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเป็นแท็กซี่ที่หรูมากถูกปะ
อ๋อไปถึงปุ๊บขึ้นหรู
หรูที่สุดมันจะมีสีด
เออ
สุด
ำสีเทาสีส้ม
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
สีดำเนี่ยหรูสุดก็คือแพงมาก
จริง
ราคาเบิ้ลเป็นเท่าตัววันนั้นจ่ายไปเท่าไหร่
โอ้ยวันนั้นนะไม่มีตังค์ช้อปปิ้งเลยบอกความจริงเลยจ่ายค่าแท็กซี่
ตายแล้วต้องนั่งแท็กซี่เหรอ ทำไมเรามีคนมารับอ่ะ
โอเค
รถตุ๊กตุ๊กเหรอรถทัว
รถทัวร์ใช่ไหมรถทัวร์
<laughs> รถ
ร์
รถทัวร์รถทัวร์เออ
ทัวร์ ก็คือค่าแท็กซี่ของโมบอมรถแท็กซี่สีดำเนี่ยครับมันจะเป็น
แพงมาก
ค่ะ
2 เท่า
ใช
จริงเหรอมันหรู
่
ใช่ 2เท่า
กว่ายังไงอ่ะ
plus plus ด้วยก็เป็นเบนซ์เป็น BMW
เป็นแบบ
อุ้ยเราก็นั่งประจำมา
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เบนซ์อะ
ไม่
เป็นรถยี่ห้อหรูๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรถสปอร์ตที่ ยี่ห้อหรูรวมไปถึง
ใช่ ใช่
อ๋อ
พนักงานก็
หน้าตาดี
พูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็แต่งตัวด้วยสูทแท็กซิโดหรือว่าอะไรประมาณ
อืม
อืม
นี้
ก็เรียกว่าซื้อ service อะไรอย่าง
คือเป็นเบน อ๋อ
ใช่
นี้
ซื้อแบบว่านั่งเบนซ์มันก็เลยต้องยอม
ใช่
คือประมาณว่าคุณหน้านี่คุณแบบชูคอได้
จ่ายสูง
ซึ่งถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยคือดีมาก
เลย เขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ
เพราะข้อต่อไปครับ
อ่ะ
ค่ะ
ถ้าไปเกาหลีลืมการ speak English ไปได้เลย
อืม
ลืมเลย
นี่เจอกับตัวไปแบบคือเราก็เข้าใจไหมครับเราไปเราก็ภาษาเกาหลีเอ้ยภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ทางการที่สุดกลาง
อ่ะ อังกฤษ สากลที่สุดแล้ว
อืม
ที่สุดอ่ะ
อ่ะ
เราก็ไป
สากล
duty free อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวไป duty free เราก็แบบว่า speak English เลย
อ่า
ยาวอยากรู้ว่าอะไรยังไง
อืม
อ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
เงียบ
พนักงานที่ดิวตี้ฟรีก็ยังพูดภาษา
เออ
พูดภาษาอังกฤ
อังกฤษไม่
โอ้โ
ษ
ได้เหรอ
หไม
ไม่ค่อยได้ครับแต่
่ค่อยได้
อืม
ภาษาไทยชัดมาก
อ๋อจริงจริงจริงจ
อ้าว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ริงจริง ภาษาไทยชัดมาก
ชัดขนาดไม่ใช่แค่ว่า50,000 20,000ได้นะครับเขาแบบว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีมาก
อันนี้ดีมากใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
เป็นสิวเป็นสิวต้องอันนี้
เป็นสิวหน้ามานหน้ามาน
นี่
เฮ้ย
หน้า
หน้า
อย่างนี้
มาหน้า
มาน
เลย
มา
เขารู้ทุกเรื่อง
จริง
อยากไป
นี่อยาก
จริง
อังกฤษไม่รู้
ไปเราไม่ต้องฝึกภาษาอังกฤษแล้วอะ
ๆไม่ต้องฝึก
ใช่
ใช
แล้วเราสมมติเราจะถามว่าอะไรอยู่ที่ไหนนะรวมไปถึงที่นั่นนะภาษาไทยยังปรากฏอยู่ด้วยนะ
่ เออ
บางร้านอาหาร
เพราะเขารู้ว่าแบบคนไทยไปเยอะ
คนไทยชอบไปไง
ใช
อืม่อ่ะต่อไปจ้ะต่อไป
ครับ ข้อต่อไปเป็นข้อที่ทุกคนแบบว่าแบบดูซีรีส์เยอะถูกไหมฮะ
อ่ะจริง
อืม
ค่ะ
จริงจริง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีฉากที่แบบ first impression ของพระเอกกับนางเอก
อ่ะ
อ่า
เดินชนกันปุ้งของตกพระเอกลงไป
ปึ้ง
อ่า
เก็บให้ คนหลายคนอยากไปเกาหลีแล้วก็อยากฝันจะได้เจอเหตุการณ์แบบ
อืม
เราเป็นหนึ่งในนั้นเราเคยแบบว่าดูซีรีส์เกาหลีอ่านนิยายเกาหลีแล้ว
นี้ อ่ะ
อ่ะ
คิดว่าไปถึงจะต้องเจอเหมือนพระเอกเกาหลีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นครับลืมไปได้เลย
ลืมไปได้เลย
ไปทุกที่จะช้อป
ไม่มี
เฮ้ยจริงเหรอ
ปิ้งจะไปสวนสนุกหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มี
ไม่มีชนปุ๊บล่วงปุ๊บดูแลตัวเอง
แต่เราเจอน
อืม
ฝันสลายอ่ะ
ะ เรา
ใช่
เจอเห
เจอ
เจอ
รอ
ใช่
ใคร
ไม่ใช่คนเกาหลีหรือเปล่า
คือเรา คนเกาหลีคือเราอะไปเอเวอร์แลนด์ใช่ไหมแล้วเขาอะเป็นมัสคอต
อ่า
อ่
แล้ว
ใช่
า
เป็นมัส
อ๋อเป็นมา
เจอมาส
คอตเป็นแบบ
สคอต
คอต
ซานต้ามัสคอต
คือเขาเห็นไงว่าทรายสวยเขาก็เลยช่วย
อ่า ใช่จริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าน้องขวัญทำตกอะนะ
อ่า
น่
เขาก็ช่วย
เออถ้า
อย่าเพิ่งตี
เก็บเหมือนกัน
กระแทกซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
กันเอง
มาเขาก็ช่วยเก็บ
แล้ว
อ๋อ
มา
ก็ในมันมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนนิดนึงก็คือเวลาเราทานอาหารกันใช่ไหมครับคนที่อายุน้อยที่สุดจะต้องเป็นคนดูแลเรื่องโดยเฉพาะเรื่องรินน้ำ
ค่ะ อืม อ๋อ
อ๋อเหรอ
คนที่อายุน้อยที่สุดต้องเป็นคนคอยเติมให้ดูแลให้ตลอดนี่ก็โดนด่ามาแล้ว
น้องเล็กอ่ะ
น้อง
มัก
มัก
มักแน่มัก
แน่เราเป็นมักแน
แน่ใช่แล้วมันก็จะ
แน่
่
มีขั้นอีกนะอย่างนี้เวลาลินอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามา insight
จริงเหรอ
อ๋อ
ตาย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 
ทีหลังถ้ามีโอกาส
คือเป็นเรื่องที่
ตาย
อืม
ละเอียดอ่อนมากนะคะ
ละเอียดอ่อนครับบ้านเขาค่อนข้างใช้ชีวิตแบบละเอียดอ่อน
ค่ะ อย่างบ้านเราก็ใครใกล้ที่สุดก็ลินเลย
ใช่
จริงจริง
อืม
จริงไหม
ใช่
ถ้าอยาก
แล้วก็
ใช่
ถ้าอยากกินน้ำแข็งก็ล้วง
บ้านเรา
เออ
ลงไปหยิบแล้วก็กินเลย
ไม่ไม่ไม่สิพี่อิงมีที่
เออ
อ่ะเหรอ
คีบ
อ่ะเหรอ
บ้านเราคนเป็นพี่ดูแลทุกคน
จริง
อืม
ใช่ไหมฮ
จริงจริง
จริงสลับ
ะ
จริงอ่ะ
กันเนาะอันนี้อ่ะมีอะไรอีกไหมอะ
แล้วก็อีกข้อนึงคือให้ระวังตัวระวังร่างกาย
ทำไมทำไม
อาจจะงง
ทำไมอะคะ
คนไปเกาหลีทุกคนใครไม่โดนชนนี่ไม่ถึงเกาหลีนะฮะ
ใช
เออจริงจ่ริงใช่ใช่
ไม่ใช่รถนะนี่คือแบบ
ถ้ารถชน
คน
ลงจากเครื่องปุ๊บด้วยความที่หลั่นล้ามาก
ก็ตาย
ก้าวแรกของเกาหลีเดินเดินเดินปุ้งแบบปลิวเลย
แล้วเขาไม่สนใจนะเขาก็เดินแล้ว
ถูก
ไม่แล้วเราด้วยความที่เราเป็นคนที่ถ้าเราโดนชนอ่ะเราจะหัน
เดินผ่านไปเลย
ขอโทษ
ไปขอโทษไม่ว่าเราจะโดนชน
ใช่เราก็
อ่าอ่า
หรือเราชนเขาหันไปแบบโอ้ขอโทษครับแบบ sorry อะไรอย่างเงี้ยเขาหันมา
อ่ะ
หายไปแล้ว
มองหน้าแบบ
เราเคยชนอาจุมม่าที่แบบว่าเดินมากระแทกเราตอนที่เราเดินช้อปปิ้งอยู่เงี้ยเราก็
อ่ะ
อ่า
จะหันไปขอโทษอาจุมม่าเดินไปเรียบร้อย
อืม
ใช่เพราะว่า
หันไปข้างหลัง
ใช่ครับเพราะว่าคนเกาหลีเขาจะถือว่าเขาเดินเลนไหนเลนนั้นเนี่ยฮะก็คือ
ไปแล้ว
อืม
ถ้าใครเดินขวางเขาก็ชนแล้วก็จะแบบชนก็คือชนปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
สงสารคนโตอ้วน
อืม
ไม่
อ่ะ
อย่างคน
<laughs> สงสาร
อ้วนต้องโดน
ไทย
คนโดนคนตัวอ้วนชนดีกว่าไหม
ชน
อืมแต่อย่างมันเป็นอย่างว่ามันเป็นวัฒนธรรมคนไทยนะขวัญอย่างสมมติเราเดินชนกันเงี้ยคนไทยเดินชนกันไม่ขอโทษมันก็ดูเป็นอะไรที่แบบ
กระแทก
ไม่ได้มันจะดูเสีย
ใช
เธอ่หาเรื่อง
ใช่
มารยาท
ฉันเหรอ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
ใช
แล้วไงอ่ะเอาไง
่
่
เออเอา
เอาไง
เออเฮ้ย
ไง
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
อ่ะ
เอาไง
ไม่ได้ชนเลย
เอาเหรอ
นี่ยังไม่ได้ชนกันเลยนะเนี่ย
เออ
เออนี่ขนาดยังไม่ชน
ครับแล้วก็มีข้อหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงรถไฟใช่ไหมครับเรื่องการ
อ่ะ
ค่ะ
ใช่
ใช้บริการรถไฟสายพิเศษใช่ไหมนี่เหมือนกันก็ที่เกาหลีเขาก็จะเดินทางกันส่วนใหญ่ใช้รถไฟใต้ดิน
อ่า
อืม
ค่ะ
อืม
subway ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เวลาขึ้นรถไฟใต้ดินหรือไม่ว่าที่ไหนก็ตามมันจะมีบันไดเลื่อนถูกป่ะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วบันไดเลื่อนยาวมากใน
อืม
อืม
ห้างอะไรก็ตามให้ยืนชิดขวาไว้ครับ
ค่ะ
ขวา
ถ้ายืนเฉยๆแล้วชิดซ้ายเนี่ย ไม่โดนด่าก็โดนผลักโดนชนหรือบางครั้งอาจจะโดนอะไรที่แรงกว่านั้นก็ได้อะไรเงี้ย
เพราะเขาจะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
อืม
รีบใช่ไหมคะ
มาก
ใช่ครับเลนซ้ายเขามีไว้ให้คนที่รีบวิ่งขึ้นไปรีบเดินขึ้นไปอะไรอย่างงี
รีบเดินนะเฮ้ยอย่างบ้านเราเวลาเราขับรถอ่ะซ้ายช้าขวาเร็ว
้ อ่า
ใช่
นะอย่างอันนี้ก็สลับกันแต่บ้านเราอ่ะก็แปลกเนาะชอบยืนทางซ้ายและขวา
ใช่ ใช
ใช่แล้วยืนพิง
่
เป็นอะไรกัน
ด้วยนะ บางคนยืนสวีทกันด้วยอ่ะ
ไม่จริงๆคือแอบกระซิบว่าหลายประเทศเขาก็ยืนชิดขวากันนะ
เออ
อ๋
อ่
เออแต่บ้าน
อ
า
เรานี่ไม่เอาทั้งซ้ายทั้งขวาเลือกไม่ได้
ก็บ้านเราก็ใช้ทักษะในการหลบหลีกไง
เราอะชอบวิ่ง
เออ
เออเราก็ต้องวิ่งซิกแซก
ถ้าฉันยืนซ้ายเธอก็ไปทางขวาสิ
เอ
ไม่เราชอบวิ่ง
อ
ทักษะในการหลบหลีก
สวนบันไดเลื่อนเล่นนะ
เฮ้ยพี่อิง
อ่ะอ่ะต่อมาต่อมา
ข้อสุดท้ายครับเป็นข้อที่แบบเด็ดมากถ้าใครทำได้นี่ทำมาแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือถ้าขึ้นรถไฟใต้ดิน
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เวลาขึ้นเนี่ยเจอคนท้องคนแก่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีโซนที่นั่งไว้ให้ถูกปะครับแต่ส่วน
ค่ะ
อืม
ใหญ่ก็ เต็มหรือ
อ
เต็ม
ว่าแบบ
ืม
เขาไม่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมานั่งตรงโซนนี้อะไรเงี้ยถ้าเรานั่งอยู่อ่ะ แล้วเราลุกอ่ะ เราเป็นวีรบุรุษเลยนะ
จริงเหรอ
จริงอันนี้เรื่องจริงคือตอนนั้นลุกเอง
อืม
ลุกขึ้นมาด้วยความที่เราชินไงครับอยู่ถูกปะลุกปุ๊บคือทั้งขบวนคือมองแบบ
เออขออ่ะอ่ะ เฮ้ย
หล่อมากอะ
เราก็เช็คว่า
หล่อมาก
เราไม่ได้รูดซิปไม่ได้ติดกระดุมเสื้อขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆเราลุกก็คือไปถามคนเกาหลีอะไรเงี้ยเขาตอนนั้นก็ได้ความรู้มาว่าถ้าลุกให้นี่คือยูคือแบบสุดยอดแล้ว
รู้ซิหรือเปล่าอ่ะ อะไรประมาณนี้ แต่มันคือประเพณีคนไทยนะเนาะคนไทย
เป็นฮีโร่
ใช่
เวลาที่เจออะไรเงี้ยก็จะลุกให้ก่อน
ใช่ครับแต่คือคนที่นู่น
หล่อ
หรอบางคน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 
เวลาแบบ เวลาแบบว่าคนชรา
เออ ค่ะ
อืม
เด็กน้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่แบบส่งสายตาอ้อนวอนขอที่นั่งนะอะไรอย่างเงี้ยเขาถือว่าเขาเข้า
อืม
แต่คือจริงๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคนไทยควรแบบควรทำมากๆ
มาก็ยืน ใช่
อืม
ใช่
เลยอ่ะ
ค่ะ
นะโอ้โหได้รู้ความรู้เยอะขึ้นเยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนั่นเอง
อ่ะ
อืม
ก็หลายๆอันก็แบบเฮ้ยเอาจริงเหรอ
แล้วมี
เออ
อย่างนี้
หะปะมีหะอย่างที่บอกปะฮะ
มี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 
มี ฮะฮะอย่างนี้
หาแบบไม่เจอคนหล่อไม่เจอคนช่วยเลยเหรออะไร
เออ
<laughs>
ไม่
เงี้ย
มี
หลายๆคนไงทุกคนอ่ะ
แต่สงสัยเรื่อง tourist ที่บอกว่าเออถ้าเกิดเป็นซุปตาแล้วทำไมนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะ
อ๋อก็อย่างที่บอกไงครับภาษาอังกฤษ
อ๋
อืม
อย่างนี้แบบเขาก็คือถึงเขาเป็น
อ
immigration ก็ต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งแหละแต่บางที
ใช่
คำว่าซุปตาร์อย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะนึกออกปะ
อ๋อ
อ๋อเขาจะไม่รู้
อะซูเปอร์สตาร์อย่างงี้ก็
ต้องเป็น
ซูเปอร์สตาร์ก็แปลกๆไหม
ไม่ได้ แปลกๆไหมอีกยังงงอีกโอเคเป็น tourist ดีที่สุดปลอดภัยกับตัวเราเอง
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ
นะอ่ะใครนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่าสงสัยเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะก็อย่าลืมมาฝากคำถามกับเราได้เลยค่ะทาง
อืม
facebook.com/asianherov นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะให้
ครับ
Gooroo ของเรามาทำหน้าที่ตอบนะคะทุกวันอังคารเลย
ครับ
ค่ะสำหรับ
กูรู Kang Won นั่นเองนะ
ครับ
หน้าที่วันนี้ของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่า
คะ
ครับ
เขาจะส่งเพื่อนๆไปชมมิวสิกวิดีโอด้วย
เราอุตส่าห์พาทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีแล้วมิวสิกวิดีโอที่เราจะให้ทุกคนชมกันนะครับเป็นมิวสิกวิดีโอที่โปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศเกาหลีครับชื่อว่าเพลง
ค่ะ
SEOUL หรือเพลงโซนะครับโดย Super Junior แล้วก็ Girls' Generation ครับ
ค่ะนี่วันนี้นะ